ที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดสมุทรสาคร สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร จัดการประชุมคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนการปฏิบัติงานของคณะกรรมการเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดประจำจังหวัดสมุทรสาครครั้งที่ 1 ปี 2566 โดยมีนายไพฑูรย์ มหาชื่นใจ ปลัดจังหวัดสมุทรสาครเป็นประธานในการประชุมพร้อมคณะอนุกรรมการเข้าร่วมการประชุมเพื่อให้การดำเนินการตามอำนาจและหน้าที่ของคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนการปฏิบัติงานของคณะกรรมการการเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดประจำจังหวัดสมุทรสาครเป็นไปด้วยความเรียบร้อย โดยได้รายงานความคืบหน้าการดำเนินการเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดประเภทผู้แทนเกษตรกรและแผนการขับเคลื่อนการประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดประจำจังหวัดสมุทรสาครแผนการตรวจเยี่ยมหน่วยเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดประจำจังหวัดสมุทรสาครในวันอาทิตย์ที่ 19 มีนาคม 2566 ซึ่งคณะอนุกรรมการได้ร่วมกันนำเสนอความคิดเห็นเพื่อขับเคลื่อนตามมติในที่ประชุมต่อไป โดยสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาครจะดำเนินการขับเคลื่อนการเลือกตั้งตามระเบียบสภาเกษตรกรแห่งชาติว่าด้วยหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขการเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดประเภทผู้แทนเกษตรกร พ.ศ. 2565 และประชาสัมพันธ์เชิญชวนพี่น้องเกษตรกรออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดประเภทผู้แทนเกษตรกรในวันอาทิตย์ที่ 19 มีนาคม 2566 ระหว่างเวลา 8 น.จนถึง 17 น.ณ หน่วยเลือกตั้งที่เกษตรกรมีรายชื่อผ่านช่องทางต่างๆเพื่อสร้างการรับรู้สู่เกษตรกรและออกมาใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งครั้งนี้ต่อไป
พร้อมแล้วหรือยังพร้อมแล้วหรือยัง เกษตรกรไทยพร้อมกันแล้วหรือยังกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดประเภทผู้แทนเกษตรกรทั่วประเทศในวันอาทิตย์ที่ 19 มีนาคมนี้ชวนกันออกมาเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัด เข้าไปเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ทำหน้าที่ปกป้องรักษาผลประโยชน์ของเกษตรกร นำเสนอนโยบายในการแก้ปัญหาและการพัฒนาภาคเกษตรกรในระดับพื้นที่และระดับชาติ วันอาทิตย์ที่ 19 มีนาคมนี้ พี่น้องเกษตรกรผู้มีสิทธิ์ที่มีสัญชาติไทย มีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ในวันเลือกตั้ง มีชื่อที่อยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้ง อย่าลืมพกบัตรประชาชน หลักฐานอื่นทางราชการ หรือหน่วยงานของภาครัฐ ที่มีรูปถ่ายและเลขบัตรประชาชน 13 หลัก ชวนกันมาออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัด ประเภทผู้แทนเกษตรกรณหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีรายชื่อใกล้บ้าน เลือกได้1เขต1เบอร์ อย่าลืมนะครับ ในวันอาทิตย์ที่ 19 มีนาคมนี้ ชวนกันออกมาเลือกตั้ง เลือกคนเก่ง เลือกคนแกร่ง เลือกคนดี คนที่เสียสละ มารับใช้พี่น้องชาวเกษตรกร 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีรายชื่อใกล้บ้าน 1 สิทธิ์ 1 เสียง เลือก 1 เขต 1 เบอร์ เท่านั้น เลือกคนที่เรารัก กาคนที่ใช่ มารับใช้พี่น้องเกษตรกรไทยนะครับ